มีใครอีกที่ไปแล้วอยาก เอ้ย น้องแขก เย้
เต็มที่เลย
อาจารย์ อาจารย์เลยเด้อ
อาจารย์
หมุนไมค์ขึ้นแน่
หมุนไมค์ ลำโพงนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ได้มีโอกาสได้ไปงานฟื้นฟู ก็บ่คิดว่าสิได้ตัดสินใจไปค่ะ ก็เพราะว่าอย่างหนึ่งละ ตั้งแต่เรื่องรถ ภาษีไม่ได้ต่อ เอา เพราะท่านว่ารถเขาบ่ได้ต่อภาษี มันสิได้เสียค่าปรับหลาย ประมาณ 400 พอท่านว่า เอา บ่เป็นหยัง 400 ก็สิเสีย ไปเจอด่านอีก เอ้า ไปคุยกับแมว
จับมือ
เดี๋ยวพันคักมันคือในใจ อ่ะ พอมันมาตรวจแล้ว 200 ครับ โอ้ย โล่งใจแต่ 200 ใบสั่ง แล้วใบสั่งนี่มันจะสามารถผ่านด่านได้ตลอดในมื้อนั้น ก็คือเราจะบ่ต้องเสียหยังอีก ไปเจอด่านยอมนาจผ่านได้อีก บ่ต้องเสียเงิน เสีย 200 บัดนี้เดี๋ยวจะเล่าถึงว่าเฮาเข้าไปในงานเนาะ เขาจะมีพวกดนตรีหมอลำ แล้วเขาไปนั่งอยู่ในหั้น เขาแสดงเป็นดนตรีหมอลำ ร้องเพลงแบบม่วน มีฟ้อนมีรำ ในความรู้สึกของทุกคนที่เคยไปฟังลำก็สิมีแต่ม่วนแม่นบ่ ได้ยินเสียงหมอลำก็สิมีแต่ม่วน ม่วน เต้น บางคนก็ลุกเต้นลุกฟ้อน แต่ว่าพอหนูเข้าไปนั่งอยู่ในหั้น หนูก็ไปฟัง ฟังหมอลำจบแล้ว เป็นหยังน้ำตาคือไหลออกมาเอง
โอ้
ไห้ออกมาเองโดยแบบว่า อยู่ดีๆ ก็ไห้ แทนที่สิม่วนแม่นบ่แม่เจียน ฟังลำเขาร้องเขาลำเขาฟ้อนกันเบิดทุกคน เจ้าของนั่งไห้เนี่ย เพราะเอง
โอ้ ออกเอง
มันออกเอง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่แปลก ก็เลยให้เฮ็ดว่า ให้เฮ็ดมีความเชื่อขึ้นมาอีก ว่าพระเจ้านี่เพิ่นรับรู้ความรู้สึกของเฮา ว่าเฮาไปตรงนั้น เฮามีความรู้สึกจั่งใด เฮาจึงไป แล้วทีนี้พอถึงเวลาที่อาจารย์เพิ่นมาวางมือ ก็ได้เข้าแถวกันเนาะ เข้าแถวกัน ก่อนที่เพิ่นจะมาฮอดก็ต้องผ่านหลายแถวกว่าจะมาฮอด เฮาก็มายืนท่า ยืนแบบนิ่งๆ หลับตาลง เพิ่นจะย่างมาทางนี้ จะผ่านแม่ตุ้ยกับแม่แอ๋วก่อน เพราะเพิ่นจะมาใกล้ฮอดมื้อน่ะ ยืนอยู่ดีๆ ไห้ออกมาอีกแบบบ่รู้สาเหตุ ไห้แบบสะอึกสะอื้นได้แม่เจียนแม่พี่ ไห้อีหลีนี่ได้ ไห้แบบบ่มื่นหูมื่นตา น้ำตาสิไหลออกมาเลย แล้วเพิ่นก็มาวางมือให้ เพิ่นก็อธิษฐานให้ เพิ่นก็บอกว่า ต่อไปนี้จะกลับไปนี่จะดีขึ้นกว่าเก่า
เอเมน
เพิ่นก็ขอบคุณที่เพิ่นอธิษฐานให้ เพิ่นวางมือให้ เพิ่น ที่มันดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็พอกลับมาบ้านเนาะ จากที่ปกติ เวลาพี่นางเพิ่นจะส่งคลิปส่งหยังมาให้ฟังในแชท จะบ่เคยเปิดอ่าน เปิดฟัง บ่เคยเลย ยอมรับเลยว่าจะบ่เคยเปิด จะเปิดผ่านซื่อๆ จะบ่เคยกดเข้าไปฟัง แต่ว่าพอกลับมาแล้ว กดยูทูบ ไปเปิดยูทูบ เห็น เปิดฟังเอง แล้วเมื่อคืนนี่เปิดฟังของหนุนใจของอาจารย์คนหนึ่ง เพิ่นหนุนใจเรื่องภาระหนี้สินของเฮาว่า จงวางใจในพระเจ้าว่าภาระหนี้สินของเราอะ จะไม่ใช่เราที่แบก
เอเมน
พระเจ้าจะแบกให้เฮานำ
ว้าว
ฟังจนจบ บ่เคยฟังจนจบ ประมาณ 20 กว่านาที ฟังจนจบ จนถึงคำสุดท้ายที่ว่า เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ฟังเด้อ คืนนี้ฟังจนจบ ฟังจบแล้ว พ่อธันวาก็มานั่งเป่าผมอยู่ใกล้ๆ ก็เปิด ธันวาว่าอย่าเปิดเสียงดังหลาย ธันวาว่า พ่อธันวาว่าบ่แม่น แม่แขกเปิด ก็เลยฟัง ฟังแล้วบัดทีนี้ก็ดีแน่ ขอบคุณพระเจ้าที่ลาวบ่ได้ว่าหยังน่ะนะ ความหมายคือว่าลาวบ่บอกว่าเอาเสียงลงแน่ อย่าเปิดดังหลาย ลาวบ่ว่า เหมือนกับลาวบ่ต่อต้าน ลาวบ่อันนี้นะ พอฟังจบก็เลยว่ามาธันวา พอธันวามาอธิษฐานให้พระเจ้าซอย ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าอธิษฐานขอพระเจ้าให้ซอยเรื่องหนี้ เรื่องสิน เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องหยังนี่ล่ะ ให้มีงานเข้ามาแบบอัศจรรย์ เพื่อที่เฮาจะได้มีเงินในส่วนนี้ไปชำระหนี้สินที่เฮามี หรือว่าให้มีแหล่งเงินทุนที่มันเป็นดอกเบี้ยต่ำ หรือว่ามันเป็นก้อนใหญ่ๆ ที่มาสนับสนุนเราในการที่เราจะทำงาน ให้งานเฮามันราบรื่น ก็เลยขอเพิ่น ก็เลยอธิษฐานกันสามคน พ่อ
ว้าว
บาดนี้ บาดสุดท้ายก็เลยลงท้ายด้วยคำว่า เอเมน เป็นหยัง พ่อธันวาเลยถาม เพิ่นสงสัยว่าเพิ่นบ่เคยฟัง เพิ่นบ่เคย เป็นหยังคือลงท้ายด้วยคำว่า เอเมน อาเมน อ๋อ มันจะเป็นคำเหมือนคำไอ้ เขาเรียกว่า ถ้าเทียบกับพุทธก็คือคำว่าสาธุนะ เป็นสุดท้าย
อาเมนเป็นชื่อหนึ่งของพระเยซูที่เรียกในสวรรค์
ก็เลยพากันอธิษฐานคือ ก็ดีใจที่ว่าลาวรับฟังนำเฮา ลาวยอมเฮียนนำเฮา
แม่
บาดนี้ก็เลยเว้าสู่ลาวฟังว่า อันเจ้าฮู้บ่ เฮาเกิดมานี่เป็นคนบาป พระเจ้าเป็นคนสร้างโลก ก็เลยอธิบายให้ลาวฟังว่า เป็นหยังคนเฮาเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน มีโครโมโซมชนิดเดียวกัน แล้วก็มีโครโมโซมเท่ากัน แต่ทำไมคนเราหน้าตาต่างกัน แปลกบ่ ก็เลยถาม แล้วทำไมคนอยู่ในท้องเราอะต้องเป็น 9 เดือน เป็นหยังคือบ่เดือนหนึ่งคลอดออกมา 2 เดือนคลอดออกมา แล้วเป็นหยังเวลาคลอดออกมาครบ 9 เดือนนี่คือสมบูรณ์ แล้วถ้าเกิดคลอดออกมาตอน 4-5 เดือน คือว่าบ่สมบูรณ์ คือว่าต้องไปอบไปหยัง เพิ่นก็ว่า เออ แม่นเลย
เออ
เพิ่นก็ว่า บาดนี้ก็เลยลองเว้าให้เพิ่นฟังว่า เจ้าฮู้บ่พระเจ้าสร้างขึ้นมานี่ พระเจ้าสร้างหยังก่อนสร้างโลก แล้วพระเจ้าสร้างคนสองคนขึ้นมานี่มีไผแหน่ อธิบายให้ลาวฟังเด้ คือเหมือนกับว่าเราจะยังบ่ทันได้รู้เรื่อง
เข้าใจ
ลึก แม่น แม่น เราบ่ทันได้รู้เรื่องแบบนี้ลึกนะ คนใดที่ได้อ่านพระคัมภีร์คร่าวๆ ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะได้รู้ว่าพระเจ้าสร้างขึ้นมาสองคน สองคนนี่คือคนบาป เอาหยังเอาหยังมา อธิบายให้ลาวฟังคร่าวๆ แต่อยากให้ลาวไปอ่านอยู่ดอก เพียงแต่ว่าคนเฮามันบ่มีเวลาเนาะ ถ้าสรุปให้เขาฟังสั้นๆ อะไร หรือว่ามีหนังสืออะไรที่เขาไปอ่าน จุดเริ่มต้นของคนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเข้าใจ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เฮ็ดให้มีความเชื่อขึ้นมาหลายกว่าเก่า ก็คิดว่าทุกคนที่ไปจะได้รับพระพรกันทุกคนเนาะ อ่ะ บ่รู้ว่ามื้อนี้เป็นหยัง อุ๊ย ขนลุก
น่า พระเจ้าเจิม
หมายความว่า มายืนเว้าเนี่ย มันเว้ามาแบบไหลไหล
นักประกาศคนต่อไปค่ะ
เว้า ปกติสิเป็นคนเว้า
สิเว้าไปนะ
แต่ว่ามาเว้าในมื้อนี้เหมือนกับ มัน
เว้าไปนะ
พระวิญญาณ
ให้เว้ามาแบบคล่อง
คนเขาไปหา
ไม่ได้เตรียมคำพูดมา
บ่ได้เตรียมเลย มานี่ก็ออกมาเว้าเลย บ่ได้เตรียมว่า อุ๊ย มื้อนี้กูสิไปเว้าคำพยาน สิเอ่ยจังได๋ก่อน บ่น่ะนะ คือออกมาเว้า ไหลไหลไหลไปเลย
เว้าเป็นผู้ใด
แม่
พระเจ้าพระวิญญาณเจิม
เออ
อ่ะ ธันวาอยากมีคำพยาน
เอาธันวาเว้าเบิ่ง
พูดแทนธันวาหน่อย ธันวาเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ธันวาเป็นจังได เอาเบิ่ง
ธันวาเป็นยังไงลูกที่ไป
ธันวาเป็นจังได ฮะ ธันวาก็ไห้ในมื้อนั้น ไห้ ไห้แบบสะอึกสะอื้นคือกัน
ไห้ ธันวาตอนแม่ออกไปรับชื่อข้างหน้าเวที นางก็กอดธันวาไว้นั่งคู่กับน้องป้อม
บ่
แล้วช่วงที่พระเจ้าบอกว่าเจ้ามีคุณค่า ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เจ้าเป็นลูกของพระเจ้า เจ้ามีคุณค่า คุณค่าของเจ้าเท่ากับชีวิตพระเยซูอะไรประมาณนั้น
ใช่
ธันวาก็ร้องไห้ น้องป้อมก็ร้องซบนะ ธันวาก็ไห้งากงาก แบบไห้งากงาก แบบบ่เคยเห็นมาก่อน ความหมาย ຄືໄຫ້ ພະເຈົ້າໃຫ້
ມັນຊິໄຫ້ຫຍັງເນາະແມ່?
หลังจากนั้นพระเจ้า ธันวาก็ได้รับการเจิม พูดแต่เรื่องแม่แขกต้องไปโบสถ์ แม่แขกต้องไปโบสถ์เนาะ
ຫຼັງຈາກທີ່ນ້ຳຕາເຮົາມັນໄຫຼ ມັນໄຫ້ອອກມາອີກ ພໍສັກພັກໜຶ່ງມັນກໍເໝືອນກັບໄມ່ມີອະໄລເກີດຂຶ້ນ
ມັນໂລ່ງ
ມັນໂລ່ງນະ ເໝືອນກັບເຮົາບໍ່ໄດ້ໄຫ້ນະ.
มันไม่ใช่ไห้ ບໍ່ແມ່ນໄຫ້
ບໍ່ ຈັກວ່າໄຫ້ ບໍ່ໄດ້ໄຫ້
เหมือนพระเจ้าระบายความทุกข์ออกมาที่มันอัดอั้นอยู่ข้างใน แล้วมันก็เบา
ຢ້ານແມ່ ເອົາຄວາມທຸກອອກ
ແບບວ່າເໝືອນມັນສ່ວງ
ความทุกข์ที่มันอยู่ข้างในมานานสะสมอะ พระเจ้าระบายออกเนาะ แล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับธันวา พระเจ้าเจิมธันวาให้เป็นท่อพระพรไปหาแม่แขกกับพ่อหลวงนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ในนามพระเยซู เดี๋ยวเอาขนมให้ก่อน ขนม แขกไปเอาขนมให้ลูกแม่ มันจะมี M&M อยู่ข้างนอกสองอัน เอาให้น้องก้าวอันนี้เด้อ